สิบ รถกระบะในตำนาน อึด ถึก และทน หนึ่ง Datsun บลูเบิร์ด สามสองศูนย์ รถกระบะรุ่นแรกที่ได้รับการนำเข้าโดยบริษัทสยามกลการจำกัด ซึ่งได้ถือกำเนิดอย่างเป็นทางการในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด Datsun บลูเบิร์ด สามสองศูนย์ มีรูปโฉมในด้านหน้าเหมือนกับรถเก๋ง Datsun บลูเบิร์ดรุ่นแรกทุกอย่าง โดยจะแตกต่างกันตรงด้านท้ายที่มีลักษณะเป็นกระบะนั่นเอง เครื่องยนต์มีขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สอง Datsun หกสองศูนย์ ความโด่งดังของกระบะ Datsun เริ่มเป็นที่รู้จักกันอย่างขนาดใหญ่ตั้งแต่รุ่นที่ผลิตในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งเป็นการเปลี่ยนตัวถังของรถ โดยมีรหัสเรียกอย่างเป็นทางการว่า แอล หกสองศูนย์ แต่ชาวบ้านนิยมเรียกกันว่ารุ่นช้างเหยียบ ตามการโฆษณาทั้งภาพยนตร์และภาพนิ่งที่ได้นำช้างขึ้นไปยืนอยู่ภายในกระบะ เพื่อสื่อให้เห็นถึงพละกำลังและความทนทรหดของตัวรถ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ปลายยุคของรุ่นช้างเหยียบ ได้เริ่มมีการนำเครื่องดีเซลมาติดตั้งใช้งานเป็นครั้งแรก ในรุ่นที่ได้นำมาติดตั้งคือ เอส ดี สองศูนย์ ขนาด สองพันสองร้อย ซีซี สาม Nissan Big M พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า Big M ของ Nissan ถูกเปิดตัวด้วยโฉมใหม่หมดตั้งแต่หัวจรดเท้า ทั้งเครื่องยนต์และตัวถังด้วยรหัส ดี ยี่สิบเอ็ด โดยในช่วงแนะนำตัวและให้สื่อมวลชนทดลองขับ ได้สร้างความฮือฮาเอาไว้ด้วยการบรรทุกน้ำหนักถึง หนึ่งจุดห้า ตัน ได้อย่างสบาย จึงกลายเป็นขวัญใจของคนทำมาหากิน ในยุคของ Big M นี้พอจะถือได้ว่าเป็นยุคสุดยอดนับตั้งแต่มีรถกระบะ Nissan เป็นต้นมา เพราะสามารถสร้างยอดจำหน่ายและสะสมยอดเฉพาะรุ่นเอาไว้สูงมาก ซึ่งเป็นผลของการเปลี่ยนแปลงโฉมออกมาอยู่เรื่อยๆนั่นเอง
Nissan Big M ใหม่ คู่ใจชายแกร่ง
สี่ Toyota Hilux Superstar Toyota กำเนิดเริ่มแรกของรถกระบะ Toyota ในประเทศไทย เริ่มเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เปิดตัวครั้งแรกในชื่อของ Toyopet ด้วยรุ่น อาร์ เอ็น หนึ่งศูนย์ เป็นเครื่องเบนซินในรหัส สอง อาร์ ซึ่งการใช้ชื่อดังกล่าวจะใช้กันอยู่แค่พักเดียว โดยในปีต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็น Toyota มาจนถึงปัจจุบัน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นการเปลี่ยนรูปโฉมของตัวรถ เริ่มมีทรวดทรงที่เป็นไปตามหลักอากาศพลศาสตร์ ด้วยลักษณะของความโค้งมนด้านหน้ารถและใช้ไฟหน้าในรูปแบบไฟกลม เรียกว่ารุ่น Hilux Superstar รหัส อาร์ เอ็น สามสิบ และ อาร์ เอ็น สี่สิบ เครื่องยนต์ยังเป็น สิบสอง อาร์ เหมือนเดิม สำหรับตัวแรกใช้ไฟหน้ากลม ในพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นการเปิดศักราชการใช้เครื่องยนต์ดีเซลในรถกระบะ Toyota เป็นครั้งแรก โดยติดตั้งบนบอดี้ Hilux Superstar เครื่องยนต์รหัส แอล สองพันสองร้อย ซีซี วงการสมัยนั้นเรียกว่ารุ่นกรุงศรีวิไล และเปลี่ยนโคมไฟหน้าแบบสี่เหลี่ยมมน นอกจากนั้นยังมีรุ่น โฟร์ Wheel Drive ซึ่งถือได้ว่าเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อที่ถูกส่งเข้ามาอย่างเป็นทางการรุ่นแรก โดยเป็นการสั่งเข้ามาใช้ของหน่วยงานราชการ ได้แก่กรมป่าไม้ กรมแผนที่ทหารเป็นต้น สำหรับโฉมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า กระจังหน้าใหม่ใช้ไฟหน้าเหลี่ยม ผู้ใช้นิยมเรียกรุ่นนี้ว่ารุ่นม้ากระโดด ห้า Toyota Mighty X Toyota Hilux Generation ที่ ห้า โฉมนี้ถือเป็นโฉมหนึ่งที่ขายดี และเป็นหนึ่งในใจของคนไทย Hilux Mighty X โฉมนี้เป็นโฉมแรก ที่มีบอดี้แบบ สอง แถว สี่ ประตู Double Cab เกียร์อัตโนมัติเพิ่มจาก สาม สปีดเป็น สี่ สปีด และยังได้คว้ารางวัล Truck of the Year รถบรรทุกแห่งปี ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โฉมนี้ประสบความสำเร็จดีมาก และผลิตอยู่นานถึง เก้า ปี ในปี คศ หนึ่งพันเก ก้าร้อยเก้าสิบหก ก็ปรับโฉมอีกครั้งด้วยรุ่นไฟเต็ม ที่เปลี่ยนด้านหน้าให้เหมือนกับรุ่น สี่คูณสี่ ที่มีไฟเลี้ยวทรงเฉียงขึ้นพร้อมด้วยโป่งล้อหน้า แล้วเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ด้วยเกียร์อัตโนมัติ โดยในช่วงปลายปีเดียวกันก็เพิ่มทางเลือกมาให้ด้วยรุ่น Mighty X Plus เปลี่ยนแปลงพลังเป็นเครื่อง สาม แอล ในระดับ สองพันแปดร้อย ซีซี หก Mazda บี สองพันห้า Magnum B Series รุ่นนี้ถูกสั่งเข้ามาประกอบขายในเมืองไทย โดยใช้ชื่อว่า Mazda Magnum ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และมียอดขายดีใช้ได้เลยทีเดียว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ B Series เวอร์ชันไทย หันมาใช้เครื่อง สี่ เจ เอ หนึ่ง ดีเซล จากค่าย Isuzu จากรุ่นมังกรทอง เก้าสิบ แรงม้า ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก อันเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่สมรักคำสิงห์ นักมวยชาวไทยได้เหรียญทองในกีฬาโอลิมปิก ดังนั้น Mazda ในยุคของกิจกมลสุโกศล เลยคว้าตัวสมรักมาเป็นพรีเซนเตอร์ โปรโมท B Series ที่ถูกเปลี่ยนชื่อใหม่จากเดิม Magnum เป็น Mazda Fighter บี สองพันห้า นั่นเอง เจ็ด Mazda Familia Mazda กระบะ Familia เริ่มเข้ามาในบ้านเราตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษที่ หกสิบ เอาเข้ามาขายด้วยรุ่น หนึ่งพัน วางเครื่อง สี่ สูบ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ซีซี ห้าสิบหก แรงม้า และรุ่น หนึ่งพันสองร้อย ความจุ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ซีซี หกสิบแปด แรงม้า Mazda อาร์ หนึ่งร้อย เป็นชื่อที่ขายในอเมริกา ส่วนในญี่ปุ่นและบ้านเราใช้ชื่อว่า Mazda Familia โดยรุ่นแรกออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ แต่มักเรียกว่า Mazda แปดร้อย ส่วนรุ่นที่สองออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด จากที่รุ่น หนึ่งพันสองร้อย ได้รับการตอบรับดี Mazda จึงผลิตรุ่น หนึ่งพันสามร้อย และ หนึ่งพันสี่ร้อย ออกมาตามลำดับ Mazda Familia นั้นขายมาจนถึงกลางยุค เก้าสิบ ประมาณปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก จึงเลิกผลิตไป แปด Ford Marathon Ford ได้ถือกำเนิดขึ้นมาเป็นครั้งแรกในประเทศไทยในปี พศสองพันห้าร้อยสาม ภายใต้ชื่อ Thai Motor Industry Ford Marathon ใช้เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี และทำตลาดจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จึงเปลี่ยนไปเป็น Ford Ranger เก้า Isuzu Faster Z ในประเทศไทย ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ยี่ห้อ Isuzu ในประเทศไทยคือบริษัทตรีเพชร Isuzu เซลส์จำกัด Isuzu Faster Z สองพันห้าร้อย ดี ไอ หรือในรหัสตัวถังในตระกูล เค บี โดยรถรุ่นนี้เป็นรุ่นปรับโฉม โดยเปลี่ยนจากเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ สองพันสองร้อย ซีซี เจ็ดสิบสาม แรงม้า เป็นดีเซล Direct Injection สองพันห้าร้อย ซีซี รหัส ซี เจ เอ หนึ่ง แปดสิบห้า แรงม้า ถือเป็นรถกระบะไทยรุ่นแรกที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล Direct Injection ซึ่งมีจุดเด่นในด้านความประหยัดน้ำมัน ได้รับรางวัลเทคนิคยอดเยี่ยมจากสมาคมวิศวกรรมยานยนต์ของญี่ปุ่นอีกด้วย Isuzu Faster Z New สองพันห้า ดี ไอ หรือในตระกูล ที เอฟ อาร์ นักเลงรถบ้านเราเรียกว่ามังกรทอง ซึ่งมีที่มาจากในโฆษณารุ่นแรกมีหุ่นยนต์มังกรสีทอง ทำให้เรียกกันว่ารุ่นมังกรทอง รถกระบะรุ่นดังของ Isuzu ในรุ่น Space Cab
ความสมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง
และพวงมาลัย Power ครั้งแรกในรถกระบะ
ดีมากจากญี่ปุ่น
ใช้เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ Direct Injection สองพันห้าร้อย
เทคโนโลยี
ซีซี แปดสิบเจ็ด แรงม้า ผ่านเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ล้ำหน้าด้วยเทคโนโลยี
มีสองรุ่นคือ Spark และ Space Cab
Direct Injection Faster Z New สองพันห้า ดี ไอ โฉมใหม่ รถปิกอัพสมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง
สิบ Mitsubishi แอล สองร้อย รหัสตัวถัง เค สิบสี่ เครื่องยนต์ ซี ดี ห้าหก มีทั้งเครื่องเบนซินและดีเซล ขายตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โดยมี สาม เจเนอเรชันด้วยกัน ได้แก่ Mitsubishi แอล สองร้อย Cyclone Mitsubishi แอล สองร้อย Cyclone Superior และ Mitsubishi แอล สองร้อย Cyclone Aero Body รุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีแคป